สวัสดีครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ เข้ามาให้กำลังใจครับผม ตุ้ยเกษตรบ้านสวนก็สวัสดี รักเธอไหมจากตุ้ยเกษตรบ้านสวนนะครับผม พี่ยุพินก็คุณรัก สวัสดีจากพี่ยุพินนะครับผม รักฉันบ้างไหมสวัสดีค่ะคุณยุพินจาก เธอรักฉันบ้างไหมนะครับผมพี่ยุพินก็ค่ะ สวัสดีครับสวัสดียายน้องไอรินครับชาแนลครับผมขอบคุณมากนะครับ12จ้าขอบพระคุณมากนะครับผมขอบพระคุณยายน้องไอรินมากนะครับผม รักฉันบ้างไหมก็สวัสดีตุ้ย จากรักเธอบ้างไหมนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมพี่จุพินก็ให้หัวใจกอดๆมาขอบคุณมากนะครับผมยายน้องไอรินก็สวัสดีจ้าบ่าว โบจาก ยายน้องไอรินนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมพี่ยุพินก็ คุณยายน้องไอรินสวัสดีจากพี่ยุพินนะครับผม ยายน้องไอรินก็รักเธอไหมสวัสดีจ้าจากน้องไอรินนะครับผม พี่ยุพินก็ให้หัวใจกอดๆมาขอบคุณมากนะครับผมยายน้องไอรินก็คุณยุพินสวัสดีจ้าจากยายน้องไอรินนะครับผม พี่ยุพินให้หัวใจกอดกอดมาขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณพี่ยุพินมากนะครับผม ตุ้ยเกษตรบ้านสวนก็สวัสดี ยายน้องไอรินครับจาก ตุ้ยเกษตรพาเพลินนะครับผม เธอรักฉันไหมก็สวัสดีค่ะยายน้องไอรินจาก รักเธอบ้างไหมนะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผม ที่เข้ามาให้กำลังใจกับน้องบ่าวนะครับผมน้องบ่าวก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ก็เริ่มเจอแดดเจออะไรกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ครับผม แดดออกมาทีไรก็รู้สึกว่าจะร้อนๆหน่อยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณรักฉันบ้างไหมครับผมก็ให้หัวใจ พลังกอดมาขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากเลยครับผม ขอบพระคุณมากครับขอบคุณตุยเพื่อนเลิฟครับผมให้ถ้วยทองมา3ใบขอบพระคุณมากนะครับ รักเธอไหมบอกว่าที่บ้านฝนตกเช่นกันครับผม ที่บ้านก็ฝนตกเพิ่งจะหยุดครับผมหยุดไป ประมาณ30กว่านาทีได้ครับผม พอฝนหยุดตกก็ น้องบ่าวก็ ตั้งเวทีเลยครับผม ว่าจะทักทายกับ ทุกท่านด้วยนะครับผม ก็หลังจากน้องบ่าวไม่ได้ขึ้นทักทายทุกท่านเนาะครับผมมานานเนาะครับผมก็คิดถึง พี่ๆแม่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะครับผม ที่เคยให้กำลังใจเนาะครับผมก็ คิดถึงทุกท่านมากครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับผม ตุ้ยเกษตรบ้านสวนก็ให้ลูกแก้วมา3ลูกขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีรอบบ้านค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีพี่มารีชาแนลครับผมขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณพี่มารีมากนะครับผมพี่มารีก็ให้หัวใจพลังกอดมาขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณ พี่มารีมากครับผม น้องบ่าวก็ต้องขอขอบคุณพี่มารีมากนะครับ ขอบคุณ11ล้านดวงใจครับผมขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยครับผม ที่มอบให้ใน ช่วงบ่ายๆนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ เป็นไงบ้างครับผมพี่มารีครับผมอยู่ที่บ้านบรรยากาศฝนตกบ้างไหมเนาะครับผม ตุ้ยเกษตรบ้านสวนก็สวัสดี พี่มารีครับจากตุ้ยเกษตรบ้านสวนนะครับผมพี่มารีครับผม บ่าวองค์อาจก็ให้หัวใจกอดๆมาขอบพระคุณมากนะครับผมบ่าวองค์อาจให้ลูกแก้วลูกแก้วมาขอบคุณมากนะครับผมบ่าวองค์อาจให้ ลูกโลกลูกโลกมาขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณบ่าวองค์อาจมากนะครับผม